พลานิสงส์ที่บังเกิดขึ้นจากการใส่บาตรเนื้อนาบุญอันไพศาลนั้นยิ่งใหญ่ไพศาลนะคะ พระพุทธองค์ได้ตรัสเอาไว้ว่าอย่างน้อยอ่าน นอกจากนี้ธนสารบริวารสมบัติเอาอย่างเป็นอัศจรรย์ด้วยพลานิสงส์ที่เกิดขึ้นจากการน้อมถวายภัตตาหารเพียงอิ่มเดียวแด่หมู่สงฆ์ผู้ทรงสุดถึงสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ ผลแห่งบุญนี้นะคะจะทำให้เราได้ทั้งรูปสมบัติเป็นผู้ที่มีรูปหล่อรูปสวยรูปงามสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุขัยยืนยาวนาน ขอกราบอนุโมทนาบุญนะคะกับท่านประธานในพิธีนะคะแต่ถ้าว่าเรายังจะได้คุณสมบัติค่ะคือความฉลาดเฉียบแหลมปฏิภาณไหวพริบว่องไวเป็นเยี่ยมจะบังเกิดขึ้นกับเราผู้ที่ได้น้อมถวายภัตตาหารแด่คณะพระภิกษุสงฆ์ สะดวกวัดไหนไปวัดนั้นได้เลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันนี้ค่ะเราจะได้น้อมนำบุญที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะคะน้อมถวาย
จตุรพิธพรชัย
ทรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย
ทรงพระเกษมสำราญ
ทรงพระ การจุด เทียนถวายพระพรชัยมงคล มี แล้วกล่าวคำว่าเปล่งคำว่าทรงพระเจริญสามครั้งตามท่านประธานครับ ครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ครับ จากงานเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ซึ่งขณะนั้นร้อยตรีประเสริฐบัวสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เก้าพระองค์ทรงปกครองแผ่นดินโดยทศพิธราชธรรม พระพรอย่างเป็นทางการเป็นครั้งแรก ที่ท้องสนามหลวง แล้วก็ได้มีการปฏิบัติ ปฏิบัติตามเป็นแบบอย่าง ได้มาพร้อมกันณที่นี้ เพื่อถวายเครื่องราชสักการะวางพานพุ่ม
ถวายบังคมจอม ราชา พระ บุญญา สว่างสวาย ถวายพระพร มีองค์ราชัน ขอ พระองค์ทรงเกษมสำราญองค์จอมราชา พระ บุญญาเกิดฟ้า ไกล พระทรงเป็น ร่มโพธิ์ร่มไทร ถวายพระพรองค์ราชินี ราชา พระบุญญาเกิดฟ้า